นายฟังฉันนะ บีบให้ทั่วห้องไปเลย โอเคไหม เฮ้ยมันจะดีเหรอ ต้องดีอยู่แล้ว เมเลสจะไม่สลบเหรอ เอาเลยจัดการเลย ขอโทษน้องชาย พร้อมแล้ว จัดไป เอเลียสต้องโวยวายแน่ ขี้จะชัดเลย แน่นอนว่ามันจะต้องมีกลิ่นใช่ไหมล่ะ นี่ไง น้ำหอมกลิ่นอึ โอ้เหม็นมากเลย บีบเข้าไป โคตรขมคอ ป๊อปปี้เอ้ยฝากด้วยนะ ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว
มันจะมาจักมันส่งเสียงดังอะไร เฮ้ยประคำป๊อปปี้หนูมาปลุกพ่อเหรอลูก แบ่งข้าวให้พ่อด้วยนะลูกนะเฮ้ย รู้สึกว่ากลิ่นมันแปลกๆอย่าบอกนะว่ามึงตด แกตดไม่เป็นไรหรอกเอาไปจักกูว่าไม่ใช่ตดแล้วล่ะไอ้ป๊อปปี้ตูดมึงรั่วใช่ไหมมันไม่น่าจะเป็นขี้ใครแน่นอน มึงไปกินส้มตำมาหรือไง นี่มึงขี้ใช่ไหมกูว่าไม่ใช่ละ มึงเอารถดูดซ่วมมา เทใส่ห้องกูหรือไงวะ คืนนี้กูนอนหลับเห็นขี้แน่นอน กูไม่รู้ว่าทำไมมึงต้องมาขี้ในห้องกูเลยเนี่ย มึง เตรียมแขนกูหมดเลยนี่มันคงเป็นงานศิลปะสินะมึงไปเรียนมาจากไหนวะเรียนกับหมาหน้าซอยใช่ไหมฮะตูดมึงรั่วละฟังนะป๊อปปี้ฟังมึงอะหมาเมซอนไอ้เป็นมันบอกมึงใช่ไหมมึงบอกหมามาขี้ขนาดนี้มึงไม่เอาเสือดำมาเลยล่ะ ขี้เสลียงไประเบียบเชียว ว้ากูของแท้แน่นอนจมูกกู confirm ได้ แล้วใครมันจะทำความสะอาดถ้าไม่ใช่กู วะพูดแล้วกูเสียใจเสียใจที่มีหมาแบบมึงอะยิ่งพูดกูยิ่งเหม็นกูอยากจะร้องไห้ จริงๆกูชอบมึงนะไอ้ป๊อปปี้แต่นี่กูเกลียดมึงละลาก่อนไปตามยถากรรม มึงไม่เข้าห้องน้ำเลยไปเอาละต่อไปกูก็ต้องทำความสะอาดกูจะหนีไปอยู่ดาวอังคารและชาตินี้กูไม่ขอพบมึงอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ถูไปเช็ดผ้าห่มกูแน่นะสุดยอดไปเลยว่าเพื่อนกูไม่นอนแม่งละเฮ้ย เย้กูโคตรมีความสุขกับสิ่งที่มึงทำเลยรักมึงตายห่าแล้วก็รักสุดๆไปเลยขอบคุณขี้ที่ทำให้กูสดชื่นในขนาดนี้เราต้องทำใจยอมรับมัน มันหอมไม่มีทางเหม็นสูดมันเข้าไปให้ลึกถึงปอดคิดสิว่ามันกรอบอร่อยกรอบเหี้ยละล่ะ กูจะต้องทำอะไรสักอย่าง กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ขี้หมาขี้หมามันออกไปจากบ้านกูดิวะแกก็ได้มาทำความสะอาดนะกูเถอะกูเหม็นขี้จะ กูเพิ่งเคยเห็นขี้ไก่ขนาดนี้มันขวด Amazing เหรอ เย่แล้วกูจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย กูเป็นผู้ชายธรรมดาที่ไม่เคยแตะต้องขี้มาก่อนนอกจากขี้ตัวเองเท่านั้นเพราะถ้ากูไม่แตะต้องมันติดตูดแน่ติดยันรูขุมขนโคตรน่ารักเลยขี้หมาน่ะเอาจริงๆนะก็ชอบอยู่นี่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะก็จะไม่ว่ามึงเลยนะปลากางเกงในกระเทยมือสองหรือมึงจะเอาอะไรมาก็ได้แต่ขออย่าเป็นขี้เข้าใจไหม ถ้ามึงชอบขี้ขนาดนั้นมึงก็มาเทียนกาวที่มึงเคยใช้ไปเลยกูจะได้ทรมานยิ่งขึ้น ทั้งเจ็บใจแล้วก็ทั้งเหม็นด้วยสดชื่นมากๆขอบคุณ และก็ขอให้มึงได้แต่งงานกับขี้หมามีความสุขมากแล้วกันเอาละการอวยพรของกูมันจบสิ้นแล้วเบน เฮ้ยว่าจะมันจะเหม็นยังไม่พอมึงเลื่อนด้วยมึงคิดว่าที่นอนมันแห้งง่ายหรือไงวะ นี่คือของขวัญ เอาละเบนมันถึงเวลาที่กูจะต้องมาเคลียร์กับมึงละหมามึงขี้แตก
มันท้องเสียมั้งเอเลียส
ใช่มันท้องเสียแล้วก็ท้องเสียมากตูดมันรั่ว รั่วมาถึงตัวกูเนี่ยแหละ มึงเป็นคนบงการ
โอ้เอเลียสนายคิดเล่นตัวเองหรือเปล่า
แน่นอนกูขี้แล้วตัวเองแต่มันขี้หมาต่างหากแล้วหอมยังกูไม่ใช้น้ำหอมแล้วนะหมามึงตูดรั่วมึงก็ไปซ่อมหน่อยดิวะอย่าปล่อยมันมาขี้ใส่ห้องกู มึงไม่เคยรับผิดชอบมึงเอามันไปแลกกระมังเลยนะ
เอเลียสเสียงดังหน้าปิดประตูก่อน
เออก็ได้
ปิดประตูก่อนเอเลียส
เอาละทีนี้ไอ้เบนหรือว่ามึงเป็นคนทำพวกมึงนี่รวมหัวเป็นแก๊งเลยนะกูจะต่อยลูกน้องมึงทุกคนเลยดีนะที่มันไม่ขี้ใส่หัวนมกู ถ้ามันขี้ใส่หัวนมกูแล้วก็หัวนมกูก็จะหมดความเซ็กซี่เข้าใจไหม กูไม่คุยกับพวกมึงแล้ววัดมันจะเมื่อสวยซ้ำสวยสวนไอ้เวน
เอเลียส
มันต้องมาเรียกชื่อกู
ขอโทษน้องชาย
กูละเกียดคำนี้ที่สุดเลยวัดมันจะ กูจะจุดประทัดโยนใส่มึงเดี๋ยวนี้แหละลืมไปไม่มีไฟแช็ก